งนะครับ ตัวเนี้ยเป็นรุ่นที่ใช้งานง่าย เพราะว่าแทบไม่ต้องดูแลอะไรมากเลย แค่แค่นี้นะครับ ดูตรงนี้จะมีน้ำมันนะครับ ผมใส่ไปให้แล้วนะครับ ตรงเนี้ยเวลาใช้ไปประมาณใช้บ่อยไหมครับ
ก็ประมาณอาทิตย์อาทิตย์
อาทิตย์ละสองครั้ง อ๋อไม่บ่อย สักประมาณ สามสี่ เดือนก็ได้ครับ ก็ดูถ้ามันดำมันจะดูออกเลยครับ อันนี้จะใสๆเลยเพราะเป็นของใหม่นะครับ ความลงจะจะใส่ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับครึ่งตาแมวโอเคครับ
ใช่ ถ้ามันดำมากก็เอ่อเทออกแล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับใช้น้ำมันเครื่องรถยนต์ก็ได้ที่เราถ่ายจากเวลาเราเติมใส่รถยนต์แล้วเขาจะมีเหลือให้เป็นขวด
อืม อ๋อครับก็คือเอาตัว
ตัวนั้นได้เลยครับ ก็เติมได้เลยนะครับ และอันนี้เราเรียกว่าจาระบีนะครับตัวเนี้ยเอ่อเวลาหมดเนี่ยเราหมุนออกมาแล้วก็เอาจาระบีอัดเข้าไปเพิ่มได้แต่ว่าผมให้ไปอยู่แล้วใช้ได้หลายปีครับ
ครับ อ๋อ
ก็เวลาใช้ไปสักพักก็ค่อยๆหมุนเข้า ตัวนี้จะไปทำการหล่อลื่นเขาเรียกว่าแกนลูกสูบอะครับ มันจะขยับได้
อืม ครับ
นะครับ มันก็จะทำให้มันทำงานได้ smooth นะครับ ลื่นแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ใช้ได้เต็มประสิทธิภาพของเขานะครับ แล้วก็สายนะครับ สายมีสองสองสายด้วยกันนะครับ สายแรกสายนี้สายใหญ่เขาเรียกว่าสายดูด
ครับ
มันจะดูดน้ำเข้ามาที่ตัวปั๊มนะครับ และแล้วก็สายนี้เราเรียกว่าสายน้ำวน เวลาเราปิดเราไม่พ่นนะครับ เราปิดวาล์วที่ด้ามเนี่ย น้ำก็จะวนเข้าไปเก็บในถังเหมือนเดิม
อ๋อ
อ่าข้อดีของมันก็คือว่าน้ำน้ำยาก็จะไม่รั่วไปไหนครับ มันก็อยู่ข้างในนะครับ แค่นั้นเองแล้วก็ต่อสายพ่นก็คือประมาณนี้นะเดี๋ยวผมลองให้ดูลูกค้าสั่งสายกี่เมตรนะห้าสิบแต่ผมลองก็สายร้อยให้ดูเออมาแล้วมาแล้วโอเคอ่ะเนี่ยครับโทษนะครับอ่ะลองดูแล้วครับ
อ่าลองครับอ่าครับผมนี่ถ้าใส่น้ำห้าสิบก็คือน้ำมันย้อนเลยโอเคโอ้ได้ครับ
ได้ไหมครับโอเคครับก็
อ๋อโอเควัด
ใช่ครับมีเกวัตมี
ไอตัวนี้ทำอะไรนะครับตัวนี้
ตัวตัวนี้คือตัวปรับแรงดันนะครับถ้าสมมติถ้าเราพ่นเอ่อไม่เอาแรงดันเยอะเราก็คลายมันออกนะครับแล้วก็แล้วตัวน้ำเนี่ยมันก็จะวนก็คือมันจะกระจายน้ำออกไปที่ตัวถังนะครับแต่ถ้าเราจะเอาแรงอ่ะปกติเขาก็จะอัดถ้าเราจะพ่นแรงเนี่ยครับเราก็อัดตัวนี้เข้าไปโอ้โหเอาแรงแรงประมาณนี้ครับ
เว
ผมว่ามันก็แรงตัวเล็กอยู่นะแล้วก็แรงอยู่นะครับ
ครับ แล้วถ้าสมมุติว่าใช้เสร็จแล้วต้องยังไงนะครับ
เอ่อใช้เสร็จแล้ววิธีดูแลรักษาใช่ไหมครับ
ครับ
ไอตัวเนี้ยมันกักเก็บน้ำเอ่อพวกน้ำยาอยู่ในนี้น้อยมันเลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับแต่ที่สำคัญก็คือ
อ๋อ
เรื่องไฟฟ้ามันก็ป้องกันระบบไว้หมดแต่ว่าไม่ควรไปแช่เฉย
อืม
ถ้าโดนละอองนี้ได้หมดเพราะว่าเขาเขามีซีลมีอะไรที่กันน้ำอยู่แล้วครับ
ครับ ได้ครับ
พวกนี้นะครับแล้วก็เอ่อ จริงๆถ้าใช้งานปกติเลยก็ใช้ได้เลยครับไม่ต้อง มีแค่ถ่ายตัวน้ำมันตรงนี้สักสามเดือนครั้งหนึ่งไม่ได้ใช้บ่อย
ครับ ครับ
นะครับนะแล้วก็อัดจาระบี
จาระบี
ใช่ครับอัดจาระบีก็คือค่อยๆไม่ต้องหมุนเยอะนะครับหมุนไปเรื่อยๆมันมีจาระบีอยู่ในถ้วยอยู่แล้วนะครับมันก็จะค่อยๆอัดเข้าไปในตัวเนี้ยสองฝั่งนะครับในก้านสูบนะครับก็ประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ อ๋อ โอเคครับ
อ่าแล้วก็มีรับประกันให้หนึ่งปีลูกค้าก็มีปัญหาอะไรก็แจ้งน้องมาได้เดี๋ยวให้น้องดูแลให้
ได้ ได้ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับ
ครับไปจะ